สวัสดีค่ะ พบกับรายการพีชเทลพีชอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำสลามสีฟ้ากันเลย
นี่ตัวอย่างค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์กันก็มีกาว มีสี มีกากเพชร แล้วก็มีถ้วยผสมแล้วก็ช้อน แล้วก็แหลกกับ ช้อนนะคะ แล้วเราก็ไปผสมกาวกันเลย สองช้อนนะคะ สองช้อนเปิดเลย ยังไม่เต็มนะ ขอปิดฝากาวก่อน ค่ะผสมสีฟ้า อุ้ยสีแข็งมากเลย เท่านี้เราก็คิดว่าน่าจะเข้มแล้ว ก็เข้มแล้วก็ใส่น้ำ น้ำเปล่า เราจะไม่ใส่กากเพชรตัวนี้ ก็ใส่อีกก่อนนะ
สีน้ำเงินมาแล้วจ้า สีเหลืองแล้ว
คนเลยค่ะ ไปฟ้าก่อน
เปิดยัง
ใส่บอแหลกเลยนะคะ ใส่ลงไปหมดถ้วยเลยค่ะ โอ้ยล้อเล่นนะคะ เราก็จะใส่เป็นช้อนๆ
มันไม่มีสีเหลือง
แบบนี้นะเห็นไหมมันก็เป็นแล้ว จะไปใส่ทำไมสองช้อนเนาะ
มันไม่เยอะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ อยู่ใน
วันนี้ทำเร็วมากสอง
บ๊ายบาย
วันนี้สองชูเอ้ยสอง